รายการค้าวันที่ 13 มกราคมนะคะจ่ายค่าอบรมโปรแกรมบัญชีให้กับบริษัทโปรคิดซอฟต์จำกัดค่ะ เป็นเงินสด 10,000 บาท บวกแวต 7% ได้รับใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงินเลขที่ 3000 ทำการหักภาษี ณ ที่จ่ายตามมาตรา 31 หักภาษีในอัตรา 3% ค่ะ ในหน้าโปรแกรมนะคะ เราจะบันทึกโดยการที่เข้าระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้าค่ะ เข้า Workflow นะคะ มาที่ Invoice บริการค่ะ เราจะเลือกซื้อสดนะคะ เล่มเอกสาร 0001 ค่าบริการเงินสด กดโอเคค่ะ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ ให้กด F3 เพิ่มค่ะ เลขที่เราจะให้โปรแกรมรันให้นะคะ เรามาที่เลขที่อ้างอิงกันเลย เลขที่อ้างอิงเราจะใส่ 3000 ค่ะ วันที่เอกสารนะคะ เราจะใส่วันที่ 13 มกราคม 58 ค่ะ ผู้ขายนะคะ รหัสเราใส่จุดและ Enter ค่ะ ในที่นี้นะคะ เราเลือกบริษัทโปรคิดซอฟต์จำกัดค่ะ รหัส S04 ยอดหนี้ขณะนี้เป็น0นะคะ เราจะมาที่รายการสินค้าค่ะ ช่องตัว T ค่ะ เราใส่จุด ชนิดสินค้านะคะ ในตรงนี้เราจะเลือกเป็นบริการค่ะ กดเลือกค่ะ จะขึ้นเป็นเลข 3 มาให้เรานะคะ ส่วนรหัสสินค้า เราใส่จุดและ Enter ค่ะ จะเห็นว่ายังไม่มีรายการสินค้านะคะ ให้เรากดเพิ่มค่ะ เราจะเพิ่มรหัสสินค้านะคะ เราจะเพิ่มคือค่าบริการ Modify โปรแกรมค่ะ รหัสสินค้าคือ E05 นะคะ ชื่อสินค้า ค่าบริการ Modify โปรแกรม กด Enter ค่ะ ก็จะขึ้นชื่อย่อภาษาไทยให้เราอัตโนมัตินะคะ แล้วเรามาที่รหัสกลุ่มสินค้า มันยังเป็นของตัวเดิมอยู่นะคะ ให้เราใส่จุดแล้ว Enter ค่ะ จะเห็นว่ากลุ่มสินค้าที่เราต้องการนะคะ จะเป็นกลุ่มของบริการซึ่งยังไม่มีนะคะ เราจะกดเพิ่มค่ะ รหัสในที่นี้เราจะใช้ 03 นะคะ ชื่อคือค่าบริการค่ะ เสร็จแล้วกด F10 บันทึกค่ะ ก็จะขึ้นมาแล้วนะคะ ให้เรากดเลือกค่ะ เสร็จแล้วให้มาที่หน้าที่ 2 ค่ะ จะเป็นหน่วยนับนะคะ ให้เราใส่จุดแล้ว Enter ค่ะ หน่วยนับในที่นี้นะคะ คือเราจะเลือกเป็นครั้งนะคะ ซึ่งก็ยังไม่มีเหมือนกัน ให้เรากดเพิ่มค่ะ รหัสสินค้าเราจะใช้ 04 นะคะ ชื่อหน่วยนับคือครั้งค่ะ เสร็จแล้วกด F10 บันทึกค่ะ กดเลือก 04 ครั้งนะคะ เสร็จแล้วให้เรากด F10 บันทึกค่ะ ยังไม่ระบุผู้จำหน่าย BOI หรือผู้จำหน่าย Non BOI ต้องการใช้หรือไม่ กด Yes นะคะ รายการสินค้าก็จะขึ้นมาแล้ว คือค่าบริการ Modify โปรแกรมเรากดเลือกค่ะ รหัส E05 นะคะ จำนวนในที่นี้คือจำนวน 1 ครั้งนะคะ ใส่ 1 แล้ว Enter ค่ะ จำนวน 1 ครั้งถูกต้องกดโอเคค่ะ ราคาหน่วยซื้อของเรานะคะคือ 10,000 บาทค่ะ ใส่ 10,000 นะคะ กด Enter ค่ะ ระบุราคาสินค้า 10,000 ถูกต้องนะคะ กดโอเคค่ะ โปรแกรมก็จะรวมมูลค่าให้เราอัตโนมัตินะคะ แล้วเราลงมาตรงนี้ค่ะ ตรงภาษีหัก ณ ที่จ่ายที่เป็นตัว N เราเปลี่ยนเป็นตัว Y นะคะ ก็จะขึ้นรายละเอียดเอกสารการหักภาษีนะที่จ่ายมาให้เราค่ะ เลขที่เราจะไม่ใส่นะคะ เราจะมาเลขที่อ้างอิงกันเลย เราจะใส่ 3000 ค่ะ Enter ค่ะ วันที่ก็ไม่ต้องแก้อะไรนะคะ เราจะลงมาที่เงื่อนไขการหักภาษีเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นชื่อผู้ถูกหักภาษีนะคะ บริษัทโปรฟิตซอฟจำกัดค่ะ เงื่อนไขการหักภาษีเราใส่จุดนะคะ ที่มุมขวาค่ะ มันจะขึ้นให้เราคือ 1 เท่ากับหักณที่จ่าย 2 เท่ากับออกภาษีให้ ในที่นี้เราจะเลือก 1 นะคะ คือหักณที่จ่ายใส่ 1 ค่ะ หักณที่จ่ายตามมาตรา เราจะใส่จุดค่ะ อันนี้เราก็จะเลือก 1 นะคะ ที่มุมขวาบน คือมาตรา 3 เตรดค่ะ ใส่ 1 นะคะ แล้วเราก็จะลงมาที่ประเภทเงินได้เลย ประเภทเงินได้ตรงนี้นะคะ เราจะใส่ค่าจ้าง modify ค่ะ จำนวนเงิน 10,000 บาท ถูกต้องนะคะ อัตราภาษีเราจะใส่ 3% ค่ะ โปรแกรมก็จะคำนวณมูลค่าภาษีให้เรานะคะ คือ 300 รวมมูลค่าภาษีหักณที่จ่าย 300 ถูกต้องนะคะ กด F10 Save ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ในการบันทึก เรากด F10 Save บันทึกค่ะ โปรแกรมก็จะลงบัญชีอัตโนมัติให้เรานะคะ คือจะเดบิตซื้อสด 10,000 เดบิตภาษีซื้อ 700 เครดิตเงินสด 14,000 และภาษีเงินได้หักณที่จ่าย 300 ค่ะ ยอดเดบิตและเครดิตเท่ากันนะคะ 10,700 เรากด F10 บันทึกค่ะ โปรแกรมถามว่าต้องการพิมพ์หรือไม่ เราจะไม่พิมพ์นะคะ กด No ค่ะ เราไม่บันทึกอะไรต่อนะคะ กด Escape ออกค่ะ Yes ค่ะ กด Escape อีกครั้งค่ะ Cancel นะคะ เรียบร้อยค่ะสำหรับการบันทึกรายการค้าวันที่ 13 มกราค่ะ